ครับสวัสดีครับผมวันนี้ผมนายปูเจ้าเก่านะครับนายปูสายสามนะครับวันนี้ผมก็พาลูกค้ามาดูเจ้าตัวชุดแต่ง F หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับที่ตอนนี้ก็กำลังมีลูกค้าถามหาและสนใจกันอยู่ประมาณนึงนะครับก็ตามรายละเอียดที่ให้ดูอยู่ตามนี้นะครับผมนี่ก็คือชุดแต่ง F หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับหรือเรียกเรียกกันว่า F หนึ่งร้อยห้าสิบ หน้าใหญ่นะครับผมใครที่ชอบแนวนี้สไตล์นี้ก็ ดูได้นะครับสนใจก็ติดต่อสั่งซื้อได้นะครับตัวนี้ แล้วก็วันนี้ผมจะมีการแนะนำเรื่อง อ่า ข้อมูลเล็กๆน้อยๆนะครับของเจ้าตัวผลิตภัณฑ์ชิ้นนี้ให้กับลูกค้าได้ ประกอบการตัดสินใจในการสั่งซื้อนะครับผม ครับสำหรับ คุณลูกค้าทุกท่านนะครับก่อนที่จะตัดสินใจนะครับ ทำตัวชุด F หนึ่งร้อยห้าสิบ อย่างที่เรียกกันนะครับว่า F หนึ่งร้อยห้าสิบ หน้า F หนึ่งร้อยห้าสิบ หน้าใหญ่อย่างนี้นะครับสวยงามแบบนี้นะครับก่อนที่ท่านจะดูหน้าที่สวยงามจากในรูปภาพตามเพจต่างๆหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับผมอยากให้ท่านได้รับรู้ถึงข้อจำกัดของตัวชิ้นงานก่อนที่จะสั่งทำนะครับเพราะว่า หลายๆ ครั้งที่ตัวแทนก็ดีหรือว่าหลายๆ ครั้งที่เพื่อนๆของผมก็ดีหรือแม้กระทั่งทีมงานของผมก็ดีที่ติดตั้งไปแล้วจะมีคำถามจากลูกค้ามาซึ่งบางทีเขาไม่สามารถที่จะตอบให้ลูกค้าเข้าใจและหายสงสัยได้ผมขอเป็นตัวแทนทั้งหมดในการที่จะมาตอบในตอนนี้นะครับเพื่อให้ท่านได้ทำการตัดสินใจและเห็นถึง ข้อจำกัดก่อนที่จะสั่งซื้อนะครับในการติดตั้งชุด F หนึ่งร้อยห้าสิบ ชุดนี้นะครับประการแรกนะครับที่เคยได้ยินลูกค้าถามกันมาหลายๆที่เลยนะครับว่าทำไมด้านซ้าย นะครับด้านซ้ายรอยต่อนี่นะครับด้านซ้ายและ ด้านขวา นะครับด้านขวา ทำไม ไม่เท่ากันนะครับตรงนี้ไม่ใช่ช่างที่ทำมันไม่เก่งนะครับ ตรงนี้ <laughs> ช่างทุกคนทุกร้านอยากจะทำให้มันเสมอครับอยากจะทำให้มันเสมอหมดแต่สาเหตุที่ทำไม่ได้เพราะว่าอย่างที่ผมอธิบายไปแล้วว่าพลาสติกที่ใช้ทำพวกนี้เป็นพลาสติก เอ บี เอส พลาสติก เอ บี เอส มีข้อโดดเด่นอย่างหนึ่งคือถ้าท่านกดข้างใดข้างหนึ่งให้เข้าไปแนบมันจะไปฮุบมันจะไปโผล่อีกข้างหนึ่งครับ เนี่ยครับสังเกตจากกระจังนะครับผมกดข้างนี้มันจะไปโผล่ข้างนู้น นะครับพอไปกดข้างนู้น ให้มันแนบ มันก็จะโผล่ข้างนู้น นะครับเพราะฉะนั้นช่างที่ทำแต่ละท่านแต่ละที่เขาจะมีดุลพินิจของเขานะครับในการทำและอีกอย่างหนึ่งอย่างที่อธิบายไปแล้วว่าในช่องตรงนี้นะครับของชุดแต่งที่ทำขึ้นมาเนี่ยมันจะไม่มีกิฟตรงช่วงนี้นะครับซึ่งเป็นทางโรงงานผู้ผลิตเขาไม่ได้ทำมาให้นะครับมันไม่มีกิฟซึ่งมันเป็นกิฟก็จะเป็นกิฟบางๆที่เขาสร้างขึ้นมามันไม่ใช่กิฟที่หล่อมากับตัวพลาสติกเพราะนั้นเวลากดเข้าไปมันจะงับกันไม่อยู่มันก็เลยส่งผลให้ต้องมีเด้งมีรอยบ้างนะครับตรงนี้คือข้อจำกัดช่องแรกนะครับที่ลูกค้าต้องรับรู้ไว้ก่อนนะครับ เป็นไม่เหมือนกันทุกคันเพราะนั้น ร้านทุกร้านทำออกมาแล้วในแต่ละคันแม้กระทั่งร้านเดียวกัน สามคันก็ออกมาไม่เท่ากันทั้งสามคันนะครับไม่ใช่อยู่ที่ว่าช่างทำไม่ดีนะครับมันอยู่ที่ตัวชิ้นงานที่เขาทำออกมานะครับพลาสติกมันดุ้งไม่เท่ากันนะครับตัวนี้ต้องต้องเป็นข้อด้อยหนึ่งข้อนะครับที่ลูกค้าต้องรับรู้ไว้ก่อนนะครับกับข้อที่สองนะครับ ที่ลูกค้าถามกันมามากมายเหมือนกันว่าทำไมกระจังเนี่ยพอติดตั้งอย่างเงี้ยดูสวยงามหรือดูจากคลิปอื่นก็แล้วแต่คลิปเซลล์คนไหนที่ไหนในประเทศไทยนี้ก็แล้วแต่หรือคลิปร้านค้าไหนก็แล้วแต่นะครับดูเฉยๆมันไม่มีอะไรไงครับลูกค้าแต่ทีนี้ถ้าเรามาลองจับลูกค้ามาเห็นปุ๊บเนี่ยจะไปจับเทียบกับกระจังแท้ไม่ได้นะครับเพราะพวกนี้เป็นชิ้นงานอุปกรณ์ตกแต่งพอลูกค้ากดเข้าไปแบบนี้ อ้าวทำไมกระจังมันไม่แน่น นะครับตัวนี้ทำไมข้างขวามันแน่นข้างซ้ายไม่แน่น นะครับจริงๆเนี่ยข้างขวาทำไมกระดกมากกว่า เนี่ยทางนี้กระดกมากกว่าเห็นไหมครับแต่อันนี้ ทำไมกระดกน้อยกว่านะครับซึ่งก็อย่างที่บอกแล้วว่าทางโรงงานที่ผลิตชิ้นส่วนตัวพวกนี้เนี่ยเขาใช้คนในการตัดเล็กบ้างใหญ่บ้างนะครับก็ตามแต่ที่เขาผลิตมาเขาก็พยายามจะให้ตรงนะครับแต่ว่าบางทีมันหมิ่นกันเล็กๆน้อยๆพอใส่เข้าไปปุ๊บเนี่ยมันก็เลยบวกกับด้วยตัวเขาเนี่ยเป็นวัสดุ เอ บี เอส มันมีการให้ตัวสูงและช่วงนี้ทั้งช่วงเลยนะครับจะไม่มีกิฟยึดนะครับพอไม่มีกิฟยึดมันก็ไม่มีตัวเข้าไปล้างเหมือนกระจังแท้เพราะนั้นเวลากดมันก็เป็นลักษณะนี้ตรงนี้เป็นเรื่องปกตินะครับผมขอยืนยันว่าเป็นเรื่องปกตินะครับอยากให้ลูกค้าทำความเข้าใจก่อนนะครับที่จะสั่งซื้อเพื่อที่จะได้สบายใจด้วยกันทั้งสองฝ่ายนะครับเรื่องที่สามนะครับผมก็คือเรื่องของฝาตัวนี้ถ้าสังเกตคนที่ทำชุด F หนึ่งร้อยห้าสิบ จะไม่มีที่ไหนถ่ายฝาตัวนี้ให้ดูเลยนะครับผมบอกก่อนไม่มีร้านไหนแม้กระทั่งโรงงานหรือเซลล์คนไหนก็แล้วแต่ ที่อยู่ในเมืองไทยนี้ที่ถ่ายขายชุด F หนึ่งร้อยห้าสิบ แบบนี้จะไม่มีใครถ่ายฝาตัวนี้ให้ดูเลยนะครับ เพราะว่าจะรู้กันอีกทีก็คือลูกค้ามาบ่นมาต่อว่ากันแต่ทีนี้มีข้อจำกัดตรงนี้เหมือนกันนะครับก็คือสืบเนื่องมาจากกระจังตัวนี้นะครับถ้าลูกค้าสังเกตดีๆอันนี้ยึดตามจุดยึดของทางโรงงานทั้งทั้งหมดนะครับ ก็คือที่เขาผลิตมาเนี่ยจะตรงตาม mark ของเขาหมดทีนี้พอตรงตาม mark แล้วเกิดอะไรขึ้นครับ ก็คืออย่างที่ผมถ่ายให้ดูไปเมื่อสักครู่นี้ก็คือ อ่าร่องของตัวที่ผลิตด้วยชิ้นงาน เอ บี เอส เมื่อกี้นี้ครับเดี๋ยวจะขึ้นภาพให้ดูนะครับแล้วก็เป็นร่องของตัวกิฟของแท้จากโรงงานซึ่งออกแบบมาสำหรับใส่กับกระจังแท้นะครับทีนี้ อพอเวลาเราใส่ตัวนี้เข้าไปแล้วตัวนี้ใส่ตรงตามตำแหน่งไปแล้วตัวนี้มันดุ้งถูกไหมครับถ้าลูกค้าฝืนให้กดเข้าไปนะครับบอกว่าเอ้ยทำไมช่างทำไม่ดีหรือเปล่าช่างไม่มีฝีมือเหรอในแต่ละร้านไม่ใช่นะครับช่างไม่ใช่ไม่มีฝีมือนะครับช่างเนี่ยเขาพยายามจะทำให้รถลูกค้าดีทุกคันนะครับถ้าสมมุติว่านี่นะครับดูนะครับไม่ตรงตาม mark เขาเอายัดเข้าไปนะครับ เอายัดเข้าไปให้แน่นอย่างที่ลูกค้าต้องการนะครับ อ่าแน่นขึ้นมาได้เล็กน้อยนะครับแต่ส่งผลไปกับตรงนี้ครับ เวลาคุณปิดเข้าไปนี่ mark เดิมของโรงงานนะครับเนี่ยดูนะครับน็อตเดิมของโรงงานจะอยู่ตรงนี้ mark กลมๆนะครับ กลายเป็นว่าฟันเนี่ยครับเห็นฟันไหมครับ ไอเนี่ยอันนี้ผมอยู่ mark เดิมนะ ฟันเนี่ยเลยเถิดมาถึงข้างหน้าเลยเนี่ยเห็นไหมฮะ มาอยู่ตรงนี้เลยซึ่งร่องที่เขาทำมามันอยู่ข้างใน นะครับนั่นหมายความว่าอะไรครับบางที่ถ้าเขาต้องการเอาใจลูกค้าหรือว่าประสบการณ์คนทำไม่ถึงคุณไปเปิดดูได้ครับตรงนี้ครับ ไม่มีเลยครับหักหมด นะครับพอหักหมดนี่เกิดอะไรขึ้นครับก็คือ อาจจะต้องยึดด้วยกาว สาม เอ็ม หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับซึ่งมันก็ส่งผลให้งานออกมานั้นเนียบ แนบชั่วคราวแล้วเดี๋ยวสักพักก็เด้งออกนะครับเพราะด้วยขีดจำกัดของตัวเขาเพราะนั้นสาเหตุที่ถามว่าเอาทำไมตรงนี้ไม่แน่นผมเลือกที่จะทำให้ไม่แน่นดีกว่า ตรงนี้เพราะยังไงมันเป็นข้อจำกัดมันอยู่แล้วแต่ mark ทุกอย่างเนี่ยมันจะถูกต้องและตรงตามตำแหน่งของโรงงาน ไม่ต้องไปขืนของโรงงานพูดง่ายๆว่าเราเน้นเรื่องประสิทธิภาพและของแท้ให้อยู่คงเดิมดีกว่านะครับดีกว่าที่เราจะไปหั่นของแท้ออกเพื่อที่จะทำให้เอาใจ ของแต่ง ซึ่งตรงนี้มันไม่เป็นผลดีในอนาคตแน่นอนครับเพราะว่าตอนปิดฝาลงมา พลาสติกตัวนี้ก็จะเบียดกับ ไอตัวล็อกตัวนี้ไปไปมาๆเดี๋ยวฝาเปิดไม่ได้จะวุ่นวายกันใหญ่นะครับเพราะนั้นตรงนี้ก็เป็นอีกข้อจำกัดหนึ่ง นะครับที่จำเป็นที่จะต้องให้กระจังหน้าเนี่ยอยู่ในตำแหน่งที่เขาควรจะอยู่นะครับแล้วก็ให้ตัวได้บ้างเล็กน้อยซึ่งก็ต้องต้องทำความเข้าใจกันก่อนนะครับที่จะตัดสินใจในการทำและอีกข้อหนึ่งนะครับหลังจากที่ทำอย่างนี้ไปแล้วนะครับถามว่าอ่ะแล้วทำไมผมปิดฝากระโปรงไปแล้วในบางที่ก็ไม่แจ้งลูกค้าเหมือนกันแต่ผมขออนุญาตแจ้งตรงนี้ก่อนนะครับถ้าคุณไม่ยอมเสียสละอะไรเลยแม้แต่เล็กน้อยเนี่ยเวลาคุณปิดฝาลงมาเข้ากับตัวกระจังตัวใหม่ นะครับเวลาคุณเปิดขึ้นเดือยตัวนี้นะครับเดือยตัวนี้จะทำการงัดฝาตัวนี้ให้เด้งขึ้น มันก็จะเป็นอย่างนี้อยู่ทุกครั้งที่ท่านเปิดฝากระโปรงหน้านะครับเพราะฉะนั้น ผมจึงต้องขออนุญาตในการให้ท่านเสียสละเล็กน้อย เจาะรูเพื่อยึดกิฟของโรงงานนะครับไม่ได้ทำลายนะครับเจาะรูเพราะเราอยากจะใช้ของแต่งบางครั้งเราต้องยอมเสียสละนะครับเจาะรูสี่รูนี่คือการแนะนำนะครับสี่รูนะครับแล้วยึดกิฟลงไปสวยงามแค่ไหนอันนี้อยู่ที่คนทำแล้วครับนะครับตรงนี้แต่มันจะได้ข้อดีคือเวลาท่านปิดแรงแค่ไหนหรือเปิดแรงแค่ไหนตัวฝาเนี่ยก็จะไม่อ้าขึ้นนะครับตรงนี้คือข้อจำกัดสำหรับคนที่ต้องการจะ ติดตั้งตัวงาน F หนึ่งร้อยห้าสิบ ที่กำลังโด่งดังอยู่ในขณะนี้แต่ไม่มีใครบอกจุดบอดนะครับแล้วลูกค้าก็ไม่เคยที่จะเข้าใจว่าจุดบอดมันมีตรงไหนอันนี้ผมขออนุญาตเป็นตัวแทนที่จะมาบอกกล่าว คร่าวๆนะครับว่ามันเป็นงี้เพราะว่าพี่น้องช่างทั่วประเทศเขาอยากทำงานให้ท่านออกมาได้ดีทุกท่านนะครับไม่ใช่ไม่อยากทำงานออกมาให้ท่านไม่ดีแต่ด้วยขีดจำกัดของชิ้นงานมันเป็นแบบนี้จริงๆก็อยากให้ลูกค้าทุกท่านได้เข้าใจก่อนที่จะตัดสินใจทำงานชิ้นนี้ลงไปนะครับหลังจากที่เรานะครับได้รับทราบข้อดีข้อด้อยของเจ้าชิ้นงานตัวที่เรียกว่า วัสดุ เอ บี เอส ไปแล้วนะครับหรือตอนนี้ที่กำลังใช้งานกันอยู่ก็คือพวกตระกูลหน้า Raptor หน้า F หนึ่งร้อยห้าสิบ หรือหน้าอะไรก็แล้วแต่นะครับที่เป็นตัวชิ้นงานที่เป็น เอ บี เอส ก็คงได้ทราบรายละเอียดจากที่ผมได้แนะนำไปแล้วเบื้องต้นนะครับผมก็ขอให้ สิ่งที่ผมแนะนำนั้นเป็นประโยชน์ต่อการตัดสินใจให้ลูกค้าได้ใช้สินค้าที่ลูกค้าต้องการนะครับยังไงขอฝากไว้นิดนึงว่าการแต่งรถนั้นนะครับไม่มีใครผิดและไม่มีใครถูกนะครับเหมือนเราเลือกคู่ครองของเรานะครับเราเลือกแล้วเราต้องอยู่กับเขาไปอีกนานนะครับผมเพราะนั้นเหมือนกันครับชุดแต่งก่อนที่คุณจะเลือกคุณจะต้องรู้นะครับถึงดีเทลรายละเอียดของชิ้นงานก่อนนะครับว่าเป็นยังไงไม่ใช่ดูแค่ราคาและดูแค่หน้าตาไม่ได้นะครับเราควรจะรู้ถึงนิสัยเขานิสัยส่วนตัวเขาว่าเขาเป็นวัสดุอะไรทำจากอะไรยังไงเพื่อที่เราจะได้อยู่กับเขาอย่างที่เรา สบายใจและใช้งานเขาอย่าง คุ้มค่ากับสิ่งที่เราต้องเสียไปนะครับวันนี้ผมขอฝากไว้ด้วยนะครับส่วนถ้าลูกค้าที่ต้องการความแข็งแรงมากขึ้นกว่านี้นะครับผมก็แนะนำว่ามันก็จะเป็นตัวของเรื่องของโครงสร้างที่ต้องเป็นเหล็กนะครับถ้าลูกค้าที่ยังรับเรื่องพวกนี้ไม่ได้หรือว่าโอเคอยากจะเปลี่ยนใหม่ติดไปแล้วแต่อยากจะเปลี่ยนใหม่ผมก็คงต้องแนะนำให้เป็นของตัวชิ้นงานที่เป็นเหล็กนะครับตัวนั้นก็คงจะตอบโจทย์ลูกค้าในหลายๆด้านนะครับผมก็วันนี้ก็ต้องขอลาจริงๆแล้วนะครับขอให้คลิปนี้เป็นประโยชน์กับทุกๆท่านนะครับแล้วขอให้เพื่อนๆช่างทุกคนก็มีความสุขเช่นกันนะครับกับการติดตั้งงานให้กับลูกค้านะครับวันนี้ผมนายปูสายสามขอตัวไปก่อนนะครับสามารถติดตามผมได้ทั้งช่อง YouTube Channel นะครับ Banpu auto car ได้นะครับก็ขอตัวไปก่อนครับสวัสดีครับ